สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวาริน เสียงฟังชัดดีไหมคะ อ๋อค่ะ เสียงฟังชัดไหมคะ บอกจิราด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวรออีกสักนิดเนาะ รออีกสัก ทุ่มครึ่งนะคะ ดวงคุณบีนี่ ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงนะ จะไม่เชื่อเลยนะ นึกว่าเป็นผู้ชาย โอเค พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวจิราพยากรณ์เลยนะ โอเคค่ะ จากการ ผูกดวงนะคะ จาก ข้อมูลที่คุณบีส่งมาให้จิรานะคะ คุณบีเกิด วันที่ 5 แรม 4 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรงค่ะ แล้วก็อยู่ที่ลัคนาราศีกุมนะคะ ถ้า จิราจะแนะนำนิดนึงนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสซึ่งจิราก็ดูจากดวงของคุณบีแล้วเนี่ย ดาวพระพฤหัสนะคะ ได้ตำแหน่งที่ดี คุณบีลองหาอัญมณีที่เกี่ยวกับบุษราคัมนะคะ ลองเอาบุษราคัมมาใส่นะคะ แล้วก็จะเสริมทางด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ หรือคุณบีนี่สามารถใช้ได้อีก อัญมณีอีกอันหนึ่งก็คือ ทับทิมค่ะ เดี๋ยวนะคะที่ส่งมาให้จิรา คุณบีหรือเปล่าคุณบีนะคะ คุณบีมาหรือยังคะ อ๋อคุณสุรเดชสวัสดีค่ะคุณสุรเดชคุณบีมาแล้วคุณบีมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ใครบอกจิราว่าอยู่ราศีตุลคะ คุณบีอยู่ราศีกุมนะคะราศีกุม จิราเริ่มพยากรณ์เลยนะคะสำหรับคุณบีนะคะที่ให้ ข้อมูลจิรามาก็คือวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนั้นนะคะผูกดวงวังลัคนาแล้วนะคะอยู่ที่ราศีกุมค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ราศีกุมนะคะแล้วเกิดวันพฤหัสแรมสีค่ำเดือน10ปีมะโรงจิราก็แนะนำอยากจะให้ใส่อัญมณีนะคะถ้าสมมุติจะใส่แหวนก็ควรจะเป็นบุษราคำเพราะจะเสริมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และตัวบริวารของคุณบีเพราะว่าในดวงดาวพระพฤหัสนะคะได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์และดาวดวงนี้เป็นดาวการเงินและเป็นดาวโชคลาภด้วยจิราเลยอยากให้ใส่ บุษราคำนะคะแหวนอย่างไรก็ได้แล้วก็ เป็นหัวบุษราคำจะใส่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะผู้หญิงจะใส่ได้3นิ้วนี้นะคะก็จะเสริมทางด้านหลายๆอย่างเลยแล้วถ้าจะชอบอีก อัญมณีอีกอันหนึ่งก็คือทับทิมค่ะอันนี้จะเสริมทางด้านการงานและการเงินนะเพราะจิราดูคือบางท่านนี้อาจจะไม่ใช่ใช้ได้เหมือนกันนะคะจิราจะดูในดวงด้วยนะคะว่าในดวงดาวดวงใดเด่นแล้วก็ต้องเอาดาวดวงนั้นมานะคะก็ลองเอาคำแนะนำของจิรา ไปลองใช้ดูนะคะมันก็อาจจะช่วยเสริมอะไรเราหลายๆอย่างเช่นเดียวกันค่ะเราก็มาเข้าเรื่องเลยนะคะ พอจิราผูกดวงไปแล้วนะคะ คุณบีลัคนาราศีกุมมีดาวพระราหูค่ะกุมที่ลัคนามีดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นตนุเศษถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายนะถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นผู้หญิงนะจิราจะคิดว่าเป็นผู้ชายเพราะดวงเนี่ยค่อนข้างจะแกร่งมากเลยอ่ะเป็นคนที่มีความอดทนขยันสู้ทุกวิถีทางเลยตอนแรกจิราว่า พอจิราเห็นดวงโอ้นี่ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนทำไมแกร่งอย่างนี้แล้วก็เก่งค่ะเก่งหลายๆด้านเลยนะคะดาวพระราหูนะคะเมื่อมาทับที่ลัคนาเป็นเกษตรด้วยนะคะก็หมายความเป็นคนที่ใจกว้างนะคะใจกว้างใจนักเลงเป็นคนที่ ทำอะไรรวดเร็วว่องไวแล้วก็ปรูดมากปรูดมากไม่ค่อยเรียบร้อยนะจะค่อนข้างไวแล้วก็ไม่เน้นหรอกไอ้ความสวยงามเอาความไวอะไรเข้าว่านะคะแล้วจะเป็นคนชอบให้คนไม่ชอบให้คนติมากนะถ้าชมนิดๆนะคุณบีนี่ทำให้เต็มที่เลยจะเข็นครกขึ้นภูเขาเลยก็ยอมค่ะแต่ในดวงนะคะก็บ่งบอกว่าคุณบีนี้นะคะเป็นกำพร้าคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะหมายความว่าตอนเด็กๆนั้นคุณพ่อกับคุณแม่อาจจะเลิกกันหรือคุณพ่ออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆคุณบีก็เลยไม่ค่อยได้อยู่กับคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณบีก็อาจจะมีอคติเล็กๆกับคุณพ่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะตรงจุดนี้ก็เป็นดวงของเรานะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ แล้วก็จุดหนึ่งที่จิรามองเห็นก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ดาวพระพฤหัสค่ะ ในดวงของคุณบีก็หมายถึงเรื่องการเงินและโชคลาภถูกไหมคะ แล้วไปได้ปฐมเกณฑ์อยู่ในภพพันธุก็หมายถึงว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือการเงินก็ได้ค่ะ การเงินนะคะได้จากอสังหาริมทรัพย์ อาจจะมีที่ดินให้เช่า มีบ้านให้เช่า มีคอนโดให้เช่า หรืออาจจะมีรถให้เช่า และตรงจุดนี้นะคะ อสังหาริมทรัพย์ตรงนี้นะคะ ก็ได้มาจากญาติพี่น้องแต่มันไม่ใช่ว่าได้มาแค่สิ่งของนะ ได้หนี้ด้วยไง ก็หมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่นี่แหละ อาจจะไปสร้างหนี้สร้างสินมาแล้วก็ให้เราดำเนินการตรงนี้ต่อไปก็คือเอาตรงนี้ไปนะ แล้วคุณก็ไปจ่ายหนี้เอาเอง เพราะดาว เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณบีเชื่อไหมคะ ได้ตำแหน่งราชาโชค แต่บังเอิญไปอยู่ในเรือนอริเห็นไหมคะ ดวงของคุณบีนะคะ ได้ดาวที่ได้ตำแหน่งเยอะมากค่ะ แต่ทุกครั้งนะคะจะต้องต่อสู้จะต้องดิ้นรน จะต้องมีอุปสรรคก่อนถึงประสบความสำเร็จ แล้วเชื่อจิรานะจิราเชื่อแน่ว่าดวงของคุณบีทำได้ ตอนนี้แค่อายุ 31 ปีถูกไหมคะ ยังมีเวลาอีกเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์ คุณบีก็ต้องมีเยอะนะคะ การเงินก็เป็นคนที่ขยัน หาเงินและก็ขยันในการใช้เงินด้วยนะ และให้ระวังมากๆเลยเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง จะเสียเงินก็เพราะเพื่อนตรงนี้นะคะ กับสังคมที่อยู่รอบข้างเรานั่นแหละ หรืออาจจะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่ คุณบีนี้จะ มีจุดหนึ่งคือญาติผู้ใหญ่นะคะคุณบีทำคุณกับญาติผู้ใหญ่ไม่ขึ้น ญาติผู้ใหญ่มักจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณบีเสมอๆนะคะ ถึงคุณบีจะทำไปแค่ไหนก็แล้วแต่เถอะเขาไม่เคยเห็นความดีของคุณบีเลยนะไอ้ตรงจุดนี้จิราไม่ได้ยุว่าจะต้องไปอะไรนะคะ อันนี้จิราอ่านไปตามดวงนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการงานเลยนะคะ จากที่จิรามองเห็นเนี่ยนะคะ การงานคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นี่จะต้องใช้ความคิดนะคะ ใช้ความอดทนต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานหนักๆใช่ไหมคะ อย่างเช่นก่อสร้าง หรือเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรทำนองนี้ หรือบางครั้งงานตรงนี้นะคะ อาจจะหมายถึง แล้วมันมีดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพุธร่วมอยู่ด้วยนะคะ ต่อเนื่องกัน จิราก็มองถึงบางครั้งก็อาจจะเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเงิน บัญชีก็ได้เพราะเกี่ยวเนื่องกับการเงินด้วยนะคะหรืองานตรงนี้อาจจะมีเทคโนโลยีหรือไฮเทคอะไรเข้ามาด้วย เพราะในดวงของคนบีเนี่ยมีดาวพระเสาร์กับดาวมฤตยูอยู่ในภพการงาน เพราะฉะนั้นคุณบีไม่ใช่ทำงานได้งานเดียวนะคะทำงานได้หลายงาน และเป็นคนที่เรียนรู้ได้มากๆเลย อันนั้นก็รู้อันนี้ก็รู้อะไรทำนองนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจิราถึงบอกว่าในดวงของคุณบีเนี่ยเป็นคนเก่งหลายๆด้านนะคะ แล้วก็ เราก็มาดูในเรื่องของความรักอย่างนี้จริงๆนะจริงๆดวงของคุณบีเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความรักตอนนี้ก็ตามวัยนะคะ31ก็อยู่ในช่วงนี้แต่คุณบีนะคะเป็นคนค่อนข้างเลือกเพราะเป็นคนที่เก่งไงดูแลตัวเองได้หมดทุกอย่างไม่ว่าเรื่องการเงินการงานทุกอย่างคุณบีดูแลตัวเองได้หมดและเป็นคนที่มีความอดทนไม่เคยอ้อนใครเลยเวลาจะทุกข์จะ เจ็บป่วยอะไรก็ไม่เคยอ้อนใครไงคะแล้วเพราะฉะนั้นผู้ชายอันนี้จิราขอพูดในนะที่จิราเห็นก็คือผู้ชายไทยก็ชอบให้ผู้หญิงอ้อนอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องอ้อนบ้างแต่คุณบีไม่ใช่เป็นคนอ้อนลุยอย่างเดียวไงคะเพราะฉะนั้นมักจะเลือกไงคนนั้นเข้ามาได้ไม่นานก็เอ้ยมันไม่ใช่ไอ้คนนี้เข้ามาก็เอ้ยไม่ใช่ก็คือเขาไม่ได้เก่งเท่าคุณบีไงคุณบีเก่งไปหมดทุกเรื่องละแล้วก็ผู้ชายไทยก็ไม่ชอบผู้หญิงเก่งนะอย่างนี้ต้องไปเอาชาวต่างชาติเนี่ยโอเคอยู่นะคะถ้าไปกับชาวต่างชาติเขายอมรับในความสามารถของผู้หญิงนะคะอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็คุณบีก็มาถามอ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูดาวจรนะคะอย่างคู่ครองของคุณบีเนี่ยลักษณะที่เห็นมี2ลักษณะก็คือ1จะเป็นคนค่อนข้างหยิ่งถือตัวรูปร่างอาจจะเป็นคน ไม่ใช่สูงมากนะคะสันทัดแต่รูปร่างผอมเกร็งนิดนึงแล้วก็ผิวออกสองสีเป็นคนหยิ่งถือตัวไม่ค่อยพูดนะคะพูดก็คนจะพูดก็กับคนสนิทเท่านั้นเองเขาถึงจะพูดนะคะแล้วอีกคนหนึ่งก็จะอาจจะมีอายุน้อยกว่านะคะก็เป็นคนช่างพูดช่างคุยมีมนุษยสัมพันธ์ดีคนนี้นะคะชอบธรรมชาติเป็นคนที่แก้ปัญหาได้อยู่ไหนอยู่ง่ายคล้ายๆคุณบีเพราะคุณบีเป็นคนที่ไม่เลือกไม่เรื่องมาก ผู้ชายคนที่อายุน้อยกว่าก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะแต่เวลา คบกันแล้วก็มักจะมีปากมีเสียงกันเหมือนกันนะคะเพราะคุณบีก็เป็นคนค่อนข้างมีความคิดเป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยจะลงรอยให้ใครหรอกคิดอะไรแล้วตัดสินใจอะไรแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนใจอะไรทำนองนี้นะคะเราก็มาดูช่วงของดาวจรเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63มาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วดาวดวงนี้อยู่ไปอีกจนถึงประมาณปี66ก็คือหมายถึงการงานของคุณบีนั่นเองเพราะในดวงการงานมีดาวพระเสาร์ดวงนี้อยู่ซึ่งดาวพระเสาร์ดวงนี้อยู่ในภพการงานของคุณบีได้ตำแหน่ง ราชาโชคด้วยเห็นไหมคะก็แสดงว่างานเนี่ยนะคุณบีน่ะเป็นคนที่มีงานอยู่เสมอๆมีงานเข้ามามากมายแก่กองบางครั้งจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินกำลังคุณบีไปหรือเปล่ามันเหนื่อยนะงานแต่ละงานมันไม่ใช่งานเล็กๆเลยงานยากๆงานที่เหมือนกับผู้ชายเขาทำอะไรทำนองนี้แต่คุณบีก็มีความอดทนนะคะ แล้วก็ในช่วงของระยะเวลาที่จิราบอกตั้งแต่5ธันวาคมดาวดวงนี้โคจรเข้าวินาศก็หมายความว่าการงานอาจจะมีการ ปิดชั่วคราวหรืออาจจะเอางานมาทำที่บ้านหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนั่นเองเพราะในช่วงวันที่10กันยาปี63ใช่ไหมคะดาวพระราหูก็เข้ามาอยู่ในภพเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเพราะฉะนั้นภายในครอบครัวก็มีเรื่องยุ่งๆตลอดเวลาเลยตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63มาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่เดี๋ยวปีหน้าสักประมาณเดือนมีนาเขาก็โคจรออกแล้วนะคะเขาโคจรออกไอ้เรื่องนี้ก็ไม่มีแล้วความยุ่งวุ่นวายก็ไม่มีแล้วในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องห้องหอนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่10กันยาเป็น63เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้เห็นไหมคะเราก็ติดสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะคุณเอก็มักจะอยู่ที่บ้านอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องอะไรเนี่ยแหละค่ะวุ่นวายอยู่ตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงที่จะดีมากๆก็น่าจะเป็นปีหน้าปีหน้าทุกอย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วมาถามเรื่องความรักนะคะ จริงๆเนี่ย ตั้งแต่เดือนมีนาปีนี้นะคะดาวพระพฤหัสมาทับลักแล้วก็หมายความว่า เดี๋ยวนะคะ ก็หมายความว่ามีคนเข้ามาในชีวิตนะคะดาวพระพฤหัสทับลักตั้งแต่เดือนมีนา พอดาวดวงนี้ประมาณเดือนมิถุนามันก็เดินโคจรถอยหลังก็มันเขาไม่ได้แสดงอะไรให้เราเห็นเด่นชัดอะไรทำนองนี้นะคะก็ยังนิ่งๆเงียบๆยังไม่มีอะไรแล้วพอเดือนตุลาที่เราจะถึงนี้นะคะก็คือเดือนหน้าเขาก็อาจจะหายไปไหนสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกายนเขาก็จะมาหาเราอีกดาวดวงนี้จะส่งผลก็หลังวันที่9พฤศจิกายนนะคะคนที่หายไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็คือเดือนตุลาคม เขาอาจจะไปต่างจังหวัดหรือไปทำงานที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่พอวันที่9พฤศจิกายนเป็นต้นไปอยู่ยาวไปจนถึงเมษาปี65นะคะดาวดวงนี้จะมาทับลัคนาราศีคุณบีเพราะฉะนั้นคุณบีจะมีคนเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ถ้าจะอย่างไรจิราอยากจะแนะนำให้ศึกษาดูใจกันก่อนนะคะถ้าจะตกลงปรงใจอะไรกันก็รอหลังเมษาปี65นะคะทุกอย่างก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าหลังเมษาปี65เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสค่ะหมายถึงการเงิน การเงินโชคลาภและหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ของคุณบีนะคะจะเป็นเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่กีฬาพูดนี้มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ12 ปีดาวดวงนี้ถึงมาตรงจุดนี้1ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะคะช่วงนี้นะคะประคับประคองไปแล้วทุกอย่างนี้นะคะหลังจากพฤศจิกายนไปดวงของทุกท่านเลยค่ะก็จะดีไปตามลำดับแล้วนะคะทุกอย่างดีขึ้นเพราะดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายนะคะดาวพระพฤหัสก็เดินปกติก็ไม่เสียอะไรยิ่งพอมาปี66นะคะ ดาวพระเสาร์มาทับลัคน์เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่จีราอยากจะแนะนำในช่วงนี้นะคะเพราะคุณบีจีรามองเห็นว่าในดวงเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมีดวงทางนี้ดีพอสมควรนะคะก็ช่วงนี้นะคะช่วงระยะเวลานี้ไปเลยจนถึงปี66นั้นถ้าเห็นที่ดินตรงไหนนะคะที่มันรกร้างว่างเปล่าแล้วเขาขายไม่แพงหรือที่ดินตามป่าตามดอยที่เขาขายไม่แพงและคุณบีมองดูไปว่าเฮ้ยถ้าจับตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันจะดีนะถ้าจับได้ก็จับขึ้นมาเลยเพราะปี66ค่ะดาวดวงนี้จะส่งผลต่อคุณบีเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่จีราพยากรณ์ไปก็เรื่องงานก็จบไปแล้วเรื่องคนรักก็จบไปแล้วอยากจะทราบเรื่องอะไรอีกไหมคะ ว่าไงคะ หลับหรือยังคะเนี่ย ว่าไงคะคุณบี อยากจะถามอะไรอีกหรือเปล่าคะ ไปไหนแล้วหนอ เนี่ย อ๋อ อะไร อ๋อ เป็นอย่างไรบ้างคะตอบจิราทราบด้วยนะคะ จิราก็ยังไม่ค่อยคล่องในเรื่องเดี๋ยวจิราขอดูนิดนึง อ๋อ อ๋อ มีอะไรจะถามไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านใดนะคะอยากจะดูดวงนะคะจากการ stream สดนะคะก็ อ๋อค่ะ แล้วเป็นไงคะคุณบีมีอะไรจะถามจิราไหมคะอย่างน้อยนะคะวันนี้เราต้องขอ happy birthday นะคะขอให้มีความสุขนะคะ คุณวารินใครเอ่ย คุณวารินต้องไปลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนที่ชุมชนค่ะแล้วก็จิลานะคะเดี๋ยววันเสาร์นี้นะคะจิลาจะ ไลฟ์ของคุณพีนะคะเพราะฉะนั้นจะอาจจะเป็นเสาร์หน้านะคะที่จะมีการไลฟ์ ดูดวงอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ใครอยากจะดูดวงนะคะต้องไปลงทะเบียนที่ชุมชนแล้วถ้าอยากจะดูแบบสดๆเลยก็ต้องโทรเข้าหาจิลาในวันเสาร์ที่9นะคะซึ่งคนที่โทรเข้ามานี้นะคะก็ไม่ต้องรอคิวแต่ต้องโทรให้ได้นะคะก็หมายความว่าจิลาก็จะเอาท่านที่เขาไปลงทะเบียน1ท่านดูก่อนแล้วก็คนที่จะโทรเข้ามาก็จะเป็นคนถัดไปคือคนที่2นะคะอันนั้นจะใช้เวลานิดนึงพี่จิลาก็ต้องมาผูกดวงวางลัคนาใหม่นะคะก็ใช้เวลานิดนึงแล้วก็
ไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง
ค่ะถ้าไม่มีอะไรนะคะจิลาก็ขอจบการไลฟ์ครั้งนี้นะคะ